ฮัลโหลสวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้เรากลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับการเรียนการสอนออนไลน์ พบกับคุณครูแป้งค่ะ ในรายวิชาภาษาอังกฤษ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ค่ะ วันนี้คุณครูแป้งจะสอนเกี่ยวกับเรื่องอะไร คุณครูแป้งขอให้เด็กๆติดตามชมกันนะคะสำหรับเนื้อหาการเรียนการสอนออนไลน์ของเราในวันนี้นะคะ คุณครูแป้งจะมาทบทวนนะคะ ใน unit ที่ 7 และ unit ที่ 8 ค่ะ เด็กๆเตรียมหนังสือเล่ม English Exercise รอคุณครูแป้งนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังเอ่ย หากเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปดูเนื้อหาการเรียนการสอนออนไลน์ของเราในวันนี้กันดีกว่าค่ะเด็กๆ ไปกันเลย ในส่วนของ unit ที่ 7 นะคะ มีเนื้อหาอะไรบ้าง เราไปดูกันค่ะ ในส่วนของ unit ที่ 7 นะคะเด็กๆ คุณครูแป้งจะมาทบทวนในเรื่องของ vocabulary นะคะ family นะคะ หรือสมาชิกในครอบครัวนั่นเองค่ะ เด็กๆฝึกออกเสียงนะคะ ไปพร้อมๆกับคุณครูแป้งค่ะ เด็กๆมาดูในส่วนของความสัมพันธ์ในครอบครัวนะคะ มีคำศัพท์อะไรบ้างนะคะ grandfather grandfather นะคะ แปลว่าคุณปู่หรือคุณตา grandmother grandmother แปลว่าคุณย่าหรือคุณยาย father father แปลว่าคุณพ่อค่ะ mother mother แปลว่าคุณแม่ค่ะ ต่อไปนะคะเด็กๆ เรามาดูความสัมพันธ์ในครอบครัวและคนรู้จักค่ะ sister sister แปลว่าพี่สาวหรือน้องสาว brother brother แปลว่าพี่ชายหรือน้องชาย daughter daughter แปลว่าลูกสาว son son แปลว่าลูกชาย uncle uncle แปลว่าลุง aunt aunt แปลว่าป้า baby baby แปลว่าเด็กทารก pet pet แปลว่าสัตว์เลี้ยง cousin cousin แปลว่าญาตินะคะ และสุดท้าย friend friend แปลว่าเพื่อนค่ะ อันนี้ก็คือคำศัพท์นะคะ เกี่ยวกับ family ค่ะ ต่อไปนะคะเด็กๆ เรามาดูโครงสร้างประโยคนะคะ การถามว่าใครโดยการใช้ who ค่ะ Who ตามด้วย is ตามด้วย this หรือ that ตามด้วยเครื่องหมาย question mark ค่ะ อันนี้เป็นประโยคคำถามนะคะ ต่อไปเด็กๆมาดูการตอบนะคะ ตอบได้ 2 รูปแบบค่ะ เด็กๆมาดูการตอบในรูปแบบที่ 1 กันก่อนนะคะ This หรือ that ตามด้วย is ตามด้วยคำนำหน้าชื่อ หรือชื่อจริงนะคะ หรือชื่อนามสกุล หรือชื่อเล่นค่ะ ตามด้วยจุด full stop ค่ะ ต่อไปนะคะ เด็กๆมาดูการตอบในรูปแบบที่ 2 ค่ะ This หรือ that ตามด้วย is ตามด้วย my ตามด้วยความสัมพันธ์ ตามด้วยเครื่องหมายคอมมา ตามด้วยชื่อจริง หรือชื่อเล่น ตามด้วยจุด full stop ค่ะ ต่อไปนะคะ เด็กๆมาดูในส่วนของคำกริยาหรือ verb ค่ะ คำกริยานะคะ หรือ verb นะคะ คือคำที่แสดงอาการการกระทำนะคะ หรือบอกสภาพของประธานในประโยคนะคะ เด็กๆไปดูคำกริยากันค่ะ Dance dance แปลว่าเต้น Draw draw แปลว่าวาด Drink drink แปลว่าดื่ม Drive drive แปลว่าขับ Eat eat แปลว่ารับประทาน Fly fly แปลว่าบิน Hop hop แปลว่ากระโดดขาเดียว Jump jump แปลว่ากระโดดสองขา Read read แปลว่าอ่าน Ride ride แปลว่าขี่ Run run แปลว่าวิ่ง See see แปลว่าเห็น Sing sing แปลว่าร้องเพลง Swim swim แปลว่าว่ายน้ำ Walk walk แปลว่าเดิน Write write แปลว่าเขียน คำเหล่านี้นะคะ เป็นคำกริยาค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะเด็กๆ มาดูในส่วนของการใช้ verb can ค่ะ Can นะคะ เป็นการบอกความสามารถนะคะคำว่า can นะคะ เป็นกริยาช่วยค่ะ แปลว่าสามารถหรือทำได้นะคะ ใช้ได้กับประธานทุกตัว และไม่มีการเติม s นะคะ ที่กริยานั้นๆค่ะ เราจะใช้ can นำหน้ากริยาฐานเสมอค่ะ ต่อไปนะคะเด็กๆไปดูในส่วนของโครงสร้างประโยคกันค่ะ เด็กๆมาดูที่ประโยคบอกเล่านะคะ ประธานตามด้วย can ตามด้วยกริยาฐาน ตามด้วยส่วนขยายอื่น ตามด้วยจุด full stop ค่ะ ต่อไปมาดูในส่วนของโครงสร้างประโยคปฏิเสธนะคะ เราจะเติม not นะคะ หลัง can นะคะ ประธานตามด้วย cannot หรือ can't นะคะ ตามด้วยกริยาฐานนะคะ ตามด้วยส่วนขยายอื่น ตามด้วยจุด full stop ค่ะ ประธานตามด้วย cannot อันนี้ไม่มีการเว้นวรรคนะคะ ตามด้วยกริยาฐาน ตามด้วยส่วนขยายอื่น ตามด้วยจุด full stop ค่ะ ต่อไปนะคะ ประโยคคำถาม yes no ค่ะ เราจะนำ can มาวางไว้หน้าสุดของประโยคนะคะ และใส่เครื่องหมาย question mark ไว้ท้ายประโยคค่ะ Can ตามด้วยประธาน ตามด้วยกริยาฐาน ตามด้วยส่วนขยายอื่น ตามด้วยเครื่องหมาย question mark ค่ะ ต่อไปการตอบนะคะ ตอบได้ 2 รูปแบบค่ะ ก็คือตอบ yes และตอบ no ค่ะ เด็กๆมาดูการตอบ yes กันก่อนนะคะ yes นะคะ แปลว่าทำได้ค่ะ yes ตามด้วยประธาน I you we they he she it นะคะ ตามด้วย can ตามด้วยจุด full stop ค่ะ ต่อไปเด็กๆมาดูการตอบ no นะคะ แปลว่าทำไม่ได้ค่ะ no ตามด้วยประธาน I you we they he she it ตามด้วย can't นะคะ ตามด้วยจุด full stop ค่ะ ต่อไปนะคะเด็กๆ เราจะมาทบทวนนะคะ ในส่วนของ unit ที่ 8 ค่ะ เด็กๆ ดูในส่วนของ unit ที่ 8 นะคะ this หรือ these ค่ะ this หรือ these นะคะ เป็นการบอกชี้ตำแหน่งอวัยวะค่ะ การชี้บอกตำแหน่งอวัยวะนะคะ โดยการใช้ this หรือ these ค่ะ this นะคะ แปลว่านี่นะคะ ชี้สิ่งที่ใกล้ตัวผู้พูดนะคะ และใช้กับนามเอกพจน์ค่ะ These นะคะ แปลว่าเหล่านี้นะคะ ชี้สิ่งที่ใกล้ตัวผู้พูดนะคะ และใช้กับนามพหูพจน์ค่ะ ต่อไปเด็กๆมาดูในส่วนของโครงสร้างประโยคบอกเล่าค่ะ This ตามด้วย is ตามด้วย a หรือ an หรือ my หรือ your ตามด้วยอวัยวะเอกพจน์ค่ะ ตามด้วยจุด full stop นะคะ This ตามด้วย are ตามด้วย the หรือ my หรือ your ตามด้วยอวัยวะพหูพจน์นะคะ ตามด้วยจุด full stop ค่ะ ต่อไปมาดูในส่วนของโครงสร้างประโยค yes no ค่ะ Is ตามด้วย this ตามด้วย a หรือ an หรือ my หรือ your ตามด้วยอวัยวะเอกพจน์ค่ะ ตามด้วยเครื่องหมาย question mark ค่ะ Are ตามด้วย this ตามด้วย the หรือ my หรือ your ตามด้วยอวัยวะพหูพจน์ ตามด้วยเครื่องหมาย question mark ค่ะ ต่อไปนะคะเด็กๆมาดูการตอบค่ะ ตอบได้ 2 รูปแบบนะคะ ก็คือ yes กับ no ค่ะ เด็กๆมาดูการตอบ yes กันก่อนนะคะ แปลว่าใช่ค่ะ yes ตามด้วย it ตามด้วย is ตามด้วยจุด full stop ค่ะ yes ตามด้วย there ตามด้วย are ตามด้วยจุด full stop ค่ะ ต่อไปมาดูการตอบ no นะคะ แปลว่าไม่ใช่ค่ะ no ตามด้วย it ตามด้วย isn't ตามด้วยจุด full stop ค่ะ no ตามด้วย there ตามด้วย aren't ตามด้วยจุด full stop ค่ะ ต่อไปนะคะเด็กๆมาดูประโยคการถามโดยการใช้ what ค่ะ What ตามด้วย is ตามด้วย this ตามด้วยเครื่องหมาย question mark ค่ะ ใช้ถามถึงสิ่งที่เป็นเอกพจน์นะคะ What ตามด้วย are ตามด้วย these ตามด้วยเครื่องหมาย question mark นะคะ ใช้ถามถึงสิ่งที่เป็นพหูพจน์ค่ะ ต่อไปมาดูการตอบค่ะ This หรือ it ตามด้วย is ตามด้วย a หรือ an หรือ my ตามด้วยอวัยวะเอกพจน์ ตามด้วยจุด full stop ค่ะ This หรือ there ตามด้วย are ตามด้วย the หรือ my ตามด้วยอวัยวะพหูพจน์นะคะ ตามด้วยจุด full stop ค่ะ ต่อไปนะคะเด็กๆมาดูในเรื่อง vocabulary my body ค่ะ เด็กๆดูจากรูปภาพนะคะ เด็กๆฝึกออกเสียงไปพร้อมๆกับคุณครูแป้งได้เลยค่ะ Head head แปลว่าศีรษะ Ear ear แปลว่าหู Shoulder shoulder แปลว่าหัวไหล่ Arm Arm แปลว่าแขน Finger finger แปลว่า นิ้ว Leg leg แปลว่า ขา Toe toe แปลว่า นิ้วโป้งเท้า Knee knee แปลว่า หัวเข่า Hand hand แปลว่า มือ Mouth mouth แปลว่า ปาก Nose nose แปลว่า จมูก Eye eye แปลว่า ตา ต่อไปเด็กๆมาดูอวัยวะอื่นๆค่ะ Face face ใบหน้า Hair hair ผม Eyebrow eyebrow คิ้ว Tooth tooth ฟัน Chin chin คาง Cheek cheek แก้ม Lip lip ริมฝีปาก Tongue tongue ลิ้น Neck neck คอ Elbow elbow ข้อศอก Back back หลัง Foot foot เท้า ต่อไปนะคะ รูปพหูพจน์ของอวัยวะที่มีมากกว่าหนึ่งค่ะ Eye นะคะ เราจะเติม s นะคะ Ear เราจะเติม s ค่ะ Eyebrow เราก็จะเติม s นะคะ Tooth นะคะ เปลี่ยนรูปนะคะ เป็น teeth นะคะ Cheek นะคะ เติม s ค่ะ Elbow เติม s ค่ะ Shoulder เติม s นะคะ Hand เติม s ค่ะ Finger เติม s นะคะ Arm เติม s ค่ะ Knee เติม s ค่ะ Leg เติม s นะคะ Toe เติม s ค่ะ Foot เปลี่ยนรูปนะคะ verb have ค่ะ กริยา have นะคะ แปลว่ามีหรือครอบครองนะคะ เราจะใช้ have นะคะ บอกว่าเรามีหรือไม่มีสิ่งของนะคะ หรือนามนับได้นั้นๆ และสามารถระบุจำนวนที่เรามีได้ค่ะ เด็กๆมาดูในส่วนของโครงสร้างประโยคนะคะ มี 2 รูปแบบนะคะ I หรือ you ตามด้วย have ตามด้วย a หรือ an หรือ one บวกนามเอกพจน์ หรือนามพหูพจน์ หรือจำนวนบวกนามพหูพจน์ ตามด้วยจุด full stop ค่ะ It ตามด้วย has ตามด้วย a หรือ an หรือ one บวกนามเอกพจน์ หรือนามพหูพจน์ หรือจำนวนบวกนามพหูพจน์ ตามด้วยจุด full stop ค่ะ I หรือ you นะคะ ตามด้วย do not หรือ don't ตามด้วย have ตามด้วย a หรือ an หรือ one บวกนามเอกพจน์ หรือนามพหูพจน์ หรือจำนวนบวกนามพหูพจน์ ตามด้วยจุด full stop ค่ะ It ตามด้วย does not หรือ doesn't ตามด้วย have ตามด้วย a หรือ an หรือ one บวกนามเอกพจน์ หรือนามพหูพจน์ หรือจำนวนบวกนามพหูพจน์ ตามด้วยจุด full stop ค่ะ เด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเนื้อหานะคะ การเรียนการสอนออนไลน์ของเราในวันนี้นะคะ คุณครูแป้งทบทวนความรู้นะคะ ให้เด็กๆนะคะ ใน unit ที่ 7 และใน unit ที่ 8 ค่ะ ต่อไปนะคะเราไปทำแบบฝึกหัดกันค่ะเด็กๆ เด็กๆ คะ เรามาทำแบบฝึกหัดกันค่ะ เด็กๆ เปิดในเล่ม English Exercise Book 2 นะคะ เด็กๆ เปิดไปหน้าที่ 91 ค่ะ เด็กๆ ดูใน Review 2 นะคะ จงตอบคำถามต่อไปนี้ค่ะ มีรูปภาพมาให้นะคะ มีความหมายมาให้ค่ะ เด็กๆ เด็กๆ ดูข้อที่ 1 ค่ะ เด็กๆ ดูจากรูปภาพนะคะคำตอบก็คือน้องสาวนะคะ Who's this? This is my sister นะคะ เด็กๆ เขียนลงไปในหนังสือเลยนะคะ ต่อไปข้อที่ 2 ค่ะ เด็กๆ ดูจากรูปภาพค่ะ คำตอบนะคะก็คือคุณตานะคะ Who's this นะคะ This is my grandfather ค่ะ ต่อไปค่ะ เด็กๆ มาดูในหน้าที่ 92 ค่ะ Review 3 นะคะ จงเขียนคำศัพท์ตามรูปภาพที่กำหนดให้ ในส่วนของการเขียนคำศัพท์นะคะ เด็กๆ สามารถเขียนเองได้นะคะ ต่อไปค่ะเด็กๆ มาดูในหน้าที่ 94 ถึงหน้าที่ 95 ค่ะ เด็กๆ ดูใน Review 5 นะคะ จงเติม have หรือ has หรือ don't have หรือ doesn't have นะคะ เด็กๆดูจากรูปภาพนะคะ หากรูปภาพไหนเป็นประโยคปฏิเสธนะคะ จะมีสัญลักษณ์เครื่องหมายกากบาทอยู่ค่ะ เด็กๆดูข้อที่ 1 นะคะ ข้อที่ 1 เป็นประโยคบอกเล่านะคะ ประธานนะคะคือ I จุดๆ a rose นะคะ ข้อนี้นะคะเราจะเติม have ลงไปนะคะ I have a rose นะคะ ฉันมีดอกกุหลาบ 1 ดอกนะคะ ต่อไปข้อที่ 2 ค่ะ ข้อที่ 2 มีเครื่องหมายกากบาทนะคะ แสดงว่าข้อนี้เป็นประโยคปฏิเสธนะคะ เด็กๆดูค่ะ A cat นะคะ เป็นประธานเอกพจน์ค่ะ เราจะเติม doesn't have นะคะ A cat doesn't have a house นะคะ แมวนะคะ ไม่มีบ้านค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อที่ 3 ค่ะ ข้อที่ 3 นะคะ มีเครื่องหมายกากบาทอยู่นะคะ แสดงว่าเป็นประโยคปฏิเสธค่ะ You จุดจุด four socks นะคะ you นะคะ เป็นประธานพหูพจน์ค่ะ เราจะเติม don't have นะคะ You don't have four socks นะคะ คุณไม่มีถุงเท้านะคะ 4 คู่นะคะ ต่อไปนะคะ เด็กๆดูข้อที่ 4 ค่ะ ข้อที่ 4 ไม่มีเครื่องหมายกากบาทนะคะ แสดงว่าเป็นประโยคบอกเล่าค่ะ A rabbit จุดๆ a ball นะคะ A rabbit นะคะ เป็นประธานเอกพจน์ค่ะนะคะ ข้อนี้นะคะ เราจะเติม has ลงไปนะคะ A rabbit has a ball นะคะ กระต่ายนะคะ มีลูกบอล1ลูกค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ สำหรับเนื้อหาการเรียนการสอนออนไลน์ของเราในวันนี้ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ หากเด็กๆไม่ค่อยเข้าใจ เด็กๆสามารถดาวน์โหลดใบความรู้เพื่อศึกษาเพิ่มเติมได้นะคะ หรือเด็กๆสามารถดูคลิปวิดีโอซ้ำได้ค่ะ ก่อนที่เราจะจากกันไปในวันนี้นะคะ คุณครูแป้งก็มีการบ้านให้เด็กๆได้ทำกันอีกเช่นเคยค่ะ เด็กๆทำการบ้านนะคะ ในเล่ม English Exercise ค่ะ เด็กๆทำในส่วนของ Review 2 นะคะ ข้อที่ 3 ถึงข้อที่ 5 นะคะ หน้าที่ 91 นะคะ Review 3 นะคะ ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 10 นะคะ หน้าที่ 92 ค่ะ และ Review 5 นะคะ ข้อ 5 ถึงข้อ 10 ค่ะ หน้าที่ 94 ถึงหน้าที่ 95 ค่ะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้ว ให้เด็กๆถ่ายภาพส่งเข้ามาในแพลตฟอร์มของโรงเรียนนะคะ ตามวันเวลาที่โรงเรียนได้กำหนดค่ะ ก่อนที่เราจะจากกันไปนะคะ คุณครูแป้งขอให้เด็กๆรักษาสุขภาพค่ะ ขอให้เด็กๆมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ เด็กๆล้างมือบ่อยๆค่ะสำหรับชั่วโมงต่อไป คุณครูแป้งจะสอนเกี่ยวกับเรื่องอะไร คุณครูแป้งขอให้เด็กๆติดตามชมกันนะคะสำหรับวันนี้คุณครูแป้งขอตัวลาเด็กๆไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันอีกทีในชั่วโมงหน้านะคะเด็กๆ บ๊ายบาย